ค่ะแล้วก็พอเราไปคุยกับโอมินิสเมื่อสักครู่นะคะ เมื่อ quest ก่อนหน้านี้ก็คือว่าจะเอายังไงกับ Sebastian ดีจะรายงานเรื่องของเขาดีไหมนะคะ อันเนี้ยพอเราก็บอกว่าบอก Sebastian บอกโอมินิสว่า บอกครูใหญ่ไปเหอะแล้วก็ส่งเขาไปให้เขาเนี่ย สำนึกผิดว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันผิดนะนะคะ แล้วก็โอมินิสก็บอกโอเคเดี๋ยวเราไปแจ้งอาจารย์ใหญ่แล้วเดี๋ยวมาบอกนายส่งข่าวให้นายนะให้เรานะอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็จะได้ quest นี้มาคือ In the Shadow of Friendship นะคะ เราก็ไปพูดคุยกับโอมินิสนะคะ
If only a new student.
ก็เข้าไปที่ห้องลับของ Sebastian กับโอมินิสเหมือนเดิม ฉันมาแล้วโอมินิส
Thank you for coming.
ขอบคุณ ที่มานะ
Ominis, I received your owl. What's happened with Sebastian?
He's been expelled
เกิดอะไรขึ้นกับ เซบาสเตียน
and will soon face trial at the Ministry.
เขาถูกไล่ออก แล้วและถูก
Although Anne wanted to turn him in, I think now she's torn.
พิจารณาที่ กระทรวงในไม่ช้า
I confess I know how she feels. As much as we all wanted Sebastian to face the consequences of his actions,
แม้ว่า แอนอยากจะส่งเขาเข้ามา แต่ฉันคิดว่าตอนนี้เธอ คงยอมรับผิดแล้ว
it will never be the same without him.
ฉัน
Just standing here in the Undercroft without Sebastian feels wrong.
มันรู้สึกไม่เหมือนเดิมแล้ว ตั้งแต่ไม่มีเขา ฉันรู้ว่าคุณรู้สึกยังไงนะ โอบินิส
I never thought things would end this way. I hope we did the right thing.
I hope so too.
Were you able to tell Sebastian about Rookwood cursing Anne?
I was. Black let me talk to Sebastian before he left. At first he wouldn't believe it. Then he realized it all made sense. Unfortunately, his anger only grew towards goblins and dark wizards. Anne was shocked too, but in some sense relieved to know the truth about who was responsible. I think it brought her some peace.
I'm glad to hear it. She deserves peace.
She does. Sebastian was my best friend. I can't imagine Hogwarts or
โอมินิสคง เสียใจมากๆนะ
anywhere without him. I know you two had grown close, that you were helping each other with more than just finding a cure for Anne. He never gave specifics, but I know it was important. He means a lot to us both. I hope we get the chance to tell him that one day. I know we had a bit of a rocky start, but you've proven yourself as a friend.
หวังว่าจะมีวันหนึ่งที่ฉันได้บอกกับเซบาสเตีย นนะว่า
I'm glad you came to Hogwarts.
คุณได้พิสิทธิ์ โอมินิสบอกว่าฉันดีใจนะที่คุณเข้ามาที่ฮอกวอตส์นี้นะคะ ก็โอเคก็น่าจะ ซีรีส์มหากาพย์ของ In the Shadow ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะคะก็คือ Sebastian เนี่ยก็ไปอยู่ยังคุกอัคคาบันนั่นเอง เสียดายเนาะว่าไม่มีช็อตที่แบบเราได้เห็นเขาอยู่ที่นั่น เพราะว่าเรายังไม่ได้แบบได้เห็นเลยว่าในคุกเป็นยังไงอะไรยังไง ก็จริงๆก็อยากจะเห็นช็อตนิดๆหน่อยๆนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็ยังไม่ได้เห็นเลย ก็ไม่เป็นไรก็ ถือซะว่าก็ ส่งเขาไปแล้ว แล้วก็ สักวันหนึ่งก็ต้องได้เจอเขานะคะ โอมินิสก็เสียใจเนาะว่า เขาก็เป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็กๆแหละก็เข้าใจแล้วว่า ฮอกวอตส์ที่ไม่มี Sebastian เนี่ยก็คงจะแบบ โหวงๆสำหรับ โอมินิสเหมือนกันนะคะ โอเคค่ะ แล้วคุณเพื่อนอย่าทำผิดกันนะคะ <laughs> แต่เราได้หลักสูตรเรียนมาแล้วทั้ง3คาถาเนาะ เราเป็นคนดี <laughs> ดีเนาะ ดียังไงวะเนี่ย <laughs> บ๊ายบาย